It won't take too long. I'll be done, just sing this song. So wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design. Let's build a dog out of sticks and twine.
ไว้ตายละแบบนี้นี่นา เออทำไมฉันรู้สึกว่า ฉันเมาจังเลย นี่เธอ อะไรยะ ปั่นได้เป็นยังไงกัน อะ ฉันไม่ได้สังเกตผิดใช่ไหม คนนี้เหมือนบอดจริงๆด้วยอะ เน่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  โอ้โห A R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  ขึ้นนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ค่ะค่ะค่ะจะจะเอ้ยลากันนะก็จะไม่ ไปแล้วไปรับเลยเหรอฮะ คนนั้นเหมือนบอทเลยนะว่าไหม รูลาลาลา ฮ่า ใจจะขาดได้ในเครื่องหนึ่งบ้าไปแล้ว นางบอท ทำไมฆาตกร AFK เหรอคะ ถ้า AFK นะคะเป็นฆาตกรเด็ดขาดเลยนะ โอ้ยหิวจัง แต่ฉันจะไม่ยอมกินน้ำเด็ดขาดดูนะนี่ นี่ เปิดเปิด เปิด เปิด เก็บไว้ บุรุษไบรนี่ไบรนี่ไบรนี่ อยู่ไหนกันนะ โอเคปรับเสร็จแล้ววิ่งเลย อยู่ไหนกัน ฉันกำลังหาเพื่อนอยู่ ทางนู้น เพื่อน เราจะไปช่วยนายแล้ว บอกตรงๆ มัดผมแป๊บ รำคาญ ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ เจ๊ไปได้ทุกที่ เจ๊มาแล้วล่ะ เดี๋ยวขอยืดยายก่อนขอยืดยา ทำไมต้องตามฉัน ตามหมอนั่นก็ได้นะ เราจะหนีไปด้วยกันนะ แสวงบุญค่ะแสวงบุญค่ะทำมาหากินอยู่ค่ะโอเคหายละ อึ๊บ หนีไม่พ้นลึกยะ อึ๊บอึ๊บ โอ๊ย ฉันลืมผสมยาเอาไว้นะสิยะ ฮิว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  อีนี่ฮิวฉันฮิวฉัน ฮิว ฮิวหน่อยเอาฮิวหน่อย แสวงบุญ ได้โปรด ไปช่วยฉันที ได้โปรด ได้โปรดมาช่วยด้วย การจุกบนหลังคาทำให้ฉันรู้สึกดีเวอร์ ไปตายไว้กรีด หนีก่อนนะ โง่จริงๆ บังคับดีๆหน่อย โอ้ย เจ็บปวด เจ็บปวด ตอนนี้นะคะพันไม่สามารถผสมเหล้าได้ต้องหายดีก่อนเท่านั้น แล้วใครมันจะทำได้กันยะ เฮ้ยเจ็บก็เจ็บ หิวก็หิวอยากกินลาบ โอ้ยอยากกินจิ้มแจ่วจังเลย โอ้ยอยากกินจิ้มแจ่วจังเลย ฉันเอา perk มา ถ้าทำให้ฉันได้ฉันจะทำได้โปรด ได้โปรด ใส่หูฟังเกะกะจริงๆ 7เสียงดังอยู่พอสมควร เสียงดังใช้ได้นี่ ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ได้แค่นี้เหรอ ใส่ครับ ถือว่ารีบปั่นแล้วกันนะ ครับ นี่นะ ไอ้แน่ไม่ฮิวฉันนี่ ผสมเราก็ไม่ได้เจ็บอยู่ ใครก็ได้ฮิวให้ด้วย มีแต่ฉากน่าเบื่อน่าเบื่อทั้งนั้นเลย เจ้ไม่ชอบ แจ้ไม่ชอบ แจ้ไม่ชอบสิ่งนี้ โอ้ไม่ มาทางนี้แน่เลย เร็วๆมาถึงเวลายืนแล้ว เดี๋ยวเอาขวดขึ้นมาทำไม ฉันควรจะไปเข้าไปดีไหม ไปดีกว่ามันมาแล้ว ลาก่อนนะ ลาก่อนได้หลายเด้อมันทะลุอีกแล้วอะ ตื้อดือ ตื้อดือ ตื้อดือดือ